นี้เราถึงที่อาข่า farmville แล้วนะคะทุกคนเราจะเข้าไปข้างในกันนะคะ ทางเข้าอยู่ทางนี้ค่ะ มีนเข้าไปแล้ว ทางเข้าอยู่ตรงนี้จ้า มีนทางเข้าอยู่ทางนี้ นี่ มาถึงก็คิดกันก่อน ตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาในร้านแล้วนะคะ พอเข้ามาในร้านแล้วนะคะเราก็ลงเนินมานะคะทุกคนจะบอกว่าเหมือนสวิตเซอร์แลนด์เลยค่ะทุกคนค่ะสวยงามมากๆเลยเป็นเนินเขาที่สวยจริงๆนะคะนี่ค่าเข้านะคะ คนละ100 บาทนะคะสามารถนำบัตรนะคะไปแลกเครื่องดื่มได้นะทุกคนและน้องแกะก็เชื่องมากๆเลยนะคะนี่ค่ะตรงนี้ก็จะเป็นร้านนะคะที่เราสามารถที่จะมาแลกเครื่องดื่มได้เราจะไปแลกเครื่องดื่มกันนะคะแล้วก็จะไปเล่นกับน้องแกะกันตรงนู้นนะคะ มาให้อาหารน้องกันค่ะน้องเขารู้นะใครถือถาดมาน้องก็จะวิ่งเข้ามาหาเลย นะคะน้องเขารู้แบบรู้งานมากเลย นะคะน้องเขารู้งานมาก
เอาไว้ตีหัวเด็ก
ใช่ เวอร์มิกกี้ให้น้องมินให้น้อง เนี่ยเห็นไหมให้น้องเรา โอ้โหน้องน่ารักมินมาแล้ว <laughs> น้องวิ่งอ่ะ เร็วๆมินเร็วๆหยิบให้น้อง โอ้โห โอ้โห นี่น่ารักมากมีนฉันเวียนหัวกับเธอไปหมดแล้วเธอยืนนิ่งๆยืนนิ่งๆแล้วให้น้องเลย น้องเชื่องมากค่ะ น้องเชื่องมากนี่มาอีกตัวหนึ่งแล้วจอทางข้างหลัง น้องเชื่องมากค่ะจะบอกเลย น้องร้องเสียงดัง โอ้ น้องเชื่องมากๆน้องเห็นกระทะไม่ได้เลย
หลังจากที่เราเล่นกับน้องแกะแล้วนะคะเราก็เดินชมนะคะสถานที่นะคะซึ่งบอกเลยว่าเนินเขานะคะสวยงามมากๆเลยนะคะและน้องแกะก็เชื่องมากๆย้ำอีกทีนะคะแล้วเสร็จแล้วเราก็เข้ามาที่คาเฟ่ของเขานะคะเพื่อมาสั่งอาหารนะคะเรามีคูปองอยู่5ใบนะคะเราก็จะได้เครื่องดื่มอยู่5อย่างด้วยกันนะคะเครื่องดื่มของเขารสชาติเข้มข้นมากๆนะคะเพราะฉะนั้นนะคะก็คือคุ้มค่าคุ้มราคาค่ะทุกคนค่ะ เราก็เดินเที่ยวต่อกันอีกนิดหน่อยนะคะดูบรรยากาศนะคะดูน้องแกะนะคะเขาจะพักผ่อนนะคะแล้วก็วิวทิวทัศน์อีกเล็กน้อยนะคะแล้วก็มาสัมภาษณ์พี่เขานะคะ
นี้นะคะเป็นสุนัขเนาะที่เขามาเฝ้าแกะนะคะอันนี้ฝึกสอนมาอย่างดีนะน้องเขาจะต้อนแกะนะคะตัวนี้เนาะไม่ให้ไปรบกวนใน คาเฟ่นะคะนี่แกะก็จะกลัวน้องๆมากเลยค่ะอะไรคะพี่
สตองไอ
สตองไอเนาะตัวนี้นำเข้า อ๋อทั้งฟาร์มมี2ตัวเนาะจะคอยต้อนแกะ ใช่ไหมคะอ๋อน้องกี่ขวบคะเนี่ย
เพิ่งได้3 ปีครับผม
โอ้3 ปีโอ้เชื่องมากเลยบอกให้หยุดนั่งก็นั่งบอกให้เดินก็เดินนะคะอ๋อขอบคุณมากค่ะ บ้านของน้องแกะ นี่ โอ้ อันนี้คือที่เขา กั้นไว้เหรอ มีแกะพักผ่อนเธอพักผ่อนเหรอฮะเธอพักผ่อนเหรอจ๊ะ
เนี่ยเป็นก้อนเลย
เธอทำอะไรกันอันนี้คืออะไรคะ แกะดำอันนี้คือเขาเอาไว้ต่างหากไม่ให้ปนกันเนาะ
มันเป็นเรื่องปศุสัตว์นะก็ไม่แน่ใจ
โอ้โห สวย อยู่เป็นเพื่อน นี่เธอพักผ่อนเหรอ ฮะเธอพักผ่อนเหรอจ๊ะ ฮะ
อันนี้อิ่มแล้วมันนอน
เธอพักผ่อน <laughs> เธอสวย <laughs> เธอพักผ่อน โอ้ตัวใหญ่ ตัวใหญ่จริงๆอ๋อ
พี่ภูตัวใหญ่มากเลย
นี่อันนี้แกะสุขภาพดีกินยา <laughs> ไหนจ๊ะ <laughs> น้องไม่สนใจเรานะคะน้องกินหญ้า น่ารัก น้องน่ารักวิวสวยมาก วิวสวยที่สุด สุดที่สุดไม่ได้ ก็คือวิวนี้นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็เล่นกับน้องแกะไปแล้วนะคะแล้วก็ทานอาหารไปแล้วนะคะทุกคนค่ะนี่วิวหลักล้านจริงๆทุกคนใครอยากพักผ่อนหย่อนใจนะคะคือแบบว่าทำงานมาทั้งปีแล้วเหนื่อยมากนะคะบอกเลยว่ามาเที่ยวนะคะอาหารนะคะ farmville นะคะสวยมากเป็นทุ่งเลยค่ะแล้วน้องแกะเชื่องมากๆเลยนะคะน้องแกะก็จะแบบเดินมาหาเราเลยนะคะส่วนรสชาติของน้ำนะคือค่าเข้าอะค่ะคือ100 บาทใช่ไหมคะแต่ว่าเขาให้แลกเครื่องดื่มได้เนาะเครื่องดื่มของเขารสชาติเจ้มจนมากๆนะคะไม่เสียดายค่าเข้าเลยอันนี้ confirm นะทุกคนแต่ที่สำคัญคือแบบว่าวิวของเขาอะค่ะแบบเนี่ยทุกคนหมวยหมุนให้ดูมันหลักล้านจริงๆเลยยังไงตามมานะคะอาข่านะคะfarmville ค่ะเดี๋ยวไปต่อกันที่กาแฟดอยช้างนะคะเจอกันนะคะบ๊ายบายค่ะ
ยังไงหมวยฝากร้านด้วยนะคะ ผ้าปูที่นอน Cotton Dream ค่ะ ผ้าปูที่นอนคุณภาพนะคะ ต้องแบรนด์ Cotton Dream เท่านั้นนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ